กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะจ้า มาพบมาพ้อกับช่องสาวลาวมะนาวส้มคือเก่าเนาะจ้า ที่ได้แจ้งอันพี่น้อง FC ไว้ว่าน้องสาวสิกลับบ้านเนาะจ้า
ก็มาฮอด
กลับไปเบิ่งอันปู่ กลับไปเบิ่งอันซอยเวียกแม่หั้นแหละจ้า แม่ก็บ่สบาย แล้วก็ไปขวัดมันขวัดเมินนั่นแหละจ้าเนาะ อยู่ทางบ้านเนาะ หน้านี้ก็ขวัดมัน กะแจ้งไว้ว่าสิกลับบ้านนะ มื้อนี้มาฮอดแล้ว วันที่ 29 เพิ่นสิขึ้นรถฮอดบ้านกะ 30 เนาะจ้าพี่น้อง กะมะนาวกะสิอยู่คนเดียว สิเหงา สิหงอย สิเป็นแนวใดกะถ้าเบิ่งนำกันเนาะจ้าพี่น้อง สิโศกสิเศร้าแนวใด นี่กะเศร้ามาแล้ว
ยังใหม่พี่น้องเบิ่งบ่
เศร้ามาสองมื้อแล้วจ้ามะนาวนี่เศร้ามาสองมื้อแล้ว มามื้อนี้แฮงเศร้า กินข้าวคาบเดียวจ้ามื้อนี้ แบบ โอ้ย เมื่อย แบบเนาะ งานมันก็สิหลายขึ้น หรือว่าไอ้อิหยังเฮาก็สิแบบ เพราะว่างานมันหลาย เออ เฮาก็สิ
สิน้อยลง
เฮ็ดกับคงกับข้าวกับน้ำอิหยังกะมะนาว ไปกวาดใบไม้ กวาดบ้านถูบ้านทุกอย่างก็คือมะนาว บัดนี้บ่มีคนซอยแล้วก็สิหนักอยู่จ้าพี่น้อง กะสิสู้ สู้พี่น้อง สู้ ใช้คำว่าสู้พี่น้องเอ้ย น้องสาวเพิ่นเมือบ้านเพิ่นกะสู้คือกันแหละจ้ะ ต่างคนต่างมีหน้าที่เนาะพี่น้อง กะสิเฮ็ดได้ใด มันจำเป็นเนาะ เพิ่นเดี๋ยวถึงเวลาเพิ่นก็กลับลงมาใหม่คือเก่านะจ๊ะพี่น้อง นี่กะกำลังแต่งตัวอยู่เนาะจ้ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะคะเด้อ
กำลังแต่งหน้าอยู่ สิขึ้นรถ สิขึ้นรถตอนอันออกจากบ้านนี่สิประมาณ 3-4 โมงเนาะจ้ะ 3-4 โมงแลงเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิไปขึ้นรถอยู่หมอชิตพุ้นแหละจ้ะ นั่งแท็กซี่จากอันบ้านเจ้านายไปลงหมอชิตเนาะจ้ะพี่น้อง กะค่าแท็กซี่ก็ประมาณ 300 เนาะ
400 รถติด
400 บ่ รถติด
400 ค่ะ
รถติดก็สิประมาณ 400 นั่นแหละจ้ะพี่น้อง กะไปลงหมอชิตแล้วกะไปซื้อตั๋วเอา เพราะว่าบ่แม่นหน้า บ่แม่นช่วงเทศกาลเนาะจ้ะพี่น้อง กะสิหลาย คนกะสิบ่หลายหั้นนะจ้ะ แต่ถ้าช่วงเทศกาลปีใหม่ ปีใหม่สากล หรือว่าปีใหม่อันเขาดาวน์ หรือว่าปีใหม่สงกรานต์นี่ เฮาต้องได้จองล่วงหน้าเป็นเดือนๆ เนาะจ้ะ จั่งสิมีรถ เพราะว่าคนสิหลายแฮงจ้ะ แต่ว่ากลับหน้านี่กะบ่มีช่วงเทศกาลหยัง กะบ่ต้องจองก็ได้เนาะจ้ะ ไปซื้อเอาอยู่ที่เลยก็ได้ กะง่ายอยู่ กะคนกะสิบ่หลายเนาะ สะดวกสบายเนาะจ้ะพี่น้อง กะสิแบบ กลับไปน้องสาวมะนาวกะสิหาถ่ายคลิปบรรยากาศแบบวิวบ้านๆ หรือว่าแบบทุ่งไฮ่ทุ่งนา แบบตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเนาะจ้ะ ให้น้องสาวถ่ายมาฝาก FC ว่าสิเป็นแนวใด
สิพาไปขุดอีปูนาเด้อค่ะ
บรรยากาศอยู่ทางบ้าน เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปขุดอีปูนาจ้ะ ไปขุดกะปูยามหน้านี้ก็สิเป็นหน้ากะปูมันเนาะจ้ะเพราะว่าเกี่ยว
ถ้ามีเวลา เกี่ยวเขาแล้ว
ข้าวแล้วแล้วเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วก็ อุ้ยปูมันเด้อจ้ะพี่น้องป่นปู จีปูแล้วก็ป่นใส่ข่าอ่อน อุ้ยสุดยอดเลยแหละจ้ะของมักเลยแหละจ้ะอยาก แต่กะบ่มีโอกาสได้กินดอกพังเบิ่งน้องสาวถ้าน้องสาวได้มาไวกะ สิ ได้กินอยู่เนาะจ้ะ
อืม
แต่ถ้าเพิ่นลงมาช้าเบิดหน้าปูก่อนกะอด เพราะว่าหากินยากเด้อจ้ะปูนี่หากินยากคัก แต่กะแซ่บอะเฮ็ดหยังอู้ยข้าวเหนียวเบิดเป็นติ๊บพู้นแหละจ้ะกินแจ่วปูนานี่มันสิมันๆเนาะจ้ะป่นใส่ข่าอ่อนนี่ โอ้ยหอมว่าซั่นแหละพี่น้อง กินข้าวเบิดเป็นติ๊บเว้ามาแล้วก็หิวอยากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็สิออกไป ปั่นจักรยานออกไปฮ้องรถ แท็กซี่เข้ามารับน้องสาวเนาะจ้ะเพราะว่า ในซอยมันลึกเนาะจ้ะสิบ่มีแท็กซี่เข้ามาหาแท็กซี่ยากต้องปั่นจักรยานออกไปแล้วก็ ไปฮ้องแท็กซี่ก็ให้น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกแล้ว
เจ้าหน้าพี่น้องว่าคือว่ามาสวัสดีแน่หวะ
สวัสดีไปแล้วว่าซั่นก็ต้องมะนาวก็สิปั่นรถถีบออกไปกับน้องสาวเนาะจ้ะแล้วก็ เลี้ยงฮ้องรถแท็กซี่เข้ามาน้องก็สินั่งรถแท็กซี่เข้ามามะนาวก็สิปั่นจักรยานเข้ามาคือเก่าเนาะไปเบิ่งนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าของน่ะสิหลายส่ำใดสิน้อยสิหลายส่ำใดเนาะ
ส่งเมื่อไรแหละ
ส่งเมือแหน่แล้วเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นกลับคนเดียว เพิ่นกลับคนเดียวแหละ ของกะ สิถือของหลายบ่ได้นะจ๊ะกลับคนเดียวสิถือของหลายบ่ได้ เพิ่นก็เลยส่งกลับบ้านก่อนให้เพิ่นมาเอาแบบพวกขนส่งเพิ่นมารับเอาแบบมันสิมีขนส่งแบบไทยลาวน่ะจ้ะพี่น้องแบบรับถึงรับจากฝั่งไทยส่งฮอดเรือนเลยจ้ะส่งฮอดทุกคันไดเรือนนั่นของมะนาวเลยจ้ะ ก็สิมีคนมารับเอาแล้วก็ส่งเสียค่าส่งให้เพิ่นเนาะจ้ะก็สิแพงอยู่แต่ก็สิพอคุ้มอยู่จ้ะ
อยู่
คุ้มอยู่ บัดทีนี้น้องสาวก็สิเอาของเมือเองบ่หลายเพราะว่าโตคนเดียวเนาะจ้ะขนของลำบาก ขนของลำบาก
แล้วก็ปะเอิ้นรถกัน
แต่ก็ ติดตามตอนต่อไปเนาะจ้ะมื้ออื่น เพิ่นสิเอาคลิปมาฝากเพิ่นฮอดฝั่งลาวแหละผู้ใดสิมาส่งเพิ่นเอ้ยผู้ใดสิข้ามมารับเพิ่นอยู่ฝั่งลาวเนาะพี่น้อง นี่นะ มื้ออื่นเพิ่นก็ฮอดแหละขึ้นรถทุ่มอิหยังเกาะ
อาจจะออก2 ทุ่ม
เออค่ะรถออก2 ทุ่มฮอดอัน
ถึง 7 โมงเช้า
ฮอดคิวมุกดาหารอัน ຮອດອັນຂົນສົ່ງມຸກດາຫານກະຊິປະມານ 7 ໂມງ ຫຼື 6 ໂມງເຊົ້າເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຖ້າລົດແລ່ນໄວກະ ລົດບໍ່ຈອດດູ ລົດແລ່ນໄວກະຊິ 6 ໂມງເຊົ້າກໍຮອດອັນ ບຂສ ມຸກດາຫານ. ແຕ່ຖ້າລົດແລ່ນຊ້າແດ່ກະຊິປະມານ 7 ໂມງ 7 ໂມງເຊົ້າ ແລ້ວກໍຕ້ອງຖ້າດ່ານເປີດ ຖ້າດ່ານເປີດ 8 ໂມງເນາະຈ້າ.
ດ່ານໄທເປີດ 7 ໂມງເຄິ່ງ.
ດ່ານໄທເປີດ 7 ໂມງເຄິ່ງເນາະ ແລ້ວກະຖ້າດ່ານເປີດ ແລ້ວກະຈັ່ງຊິມີລົດສົ່ງຂ້າມເນາະ. ແຕ່ກະບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຊິມີຄົນມາຮັບເພິ່ນຫຼືບໍ່. ຖ້າຄົນມາຮັບກະຟັງເບິ່ງວ່າຊິມີຜູ້ໃດມາຮັບເພິ່ນໃນມື້ນັ້ນ. ຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປ ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໄວ້ເບິ່ງຄລິບໜ້າ ວ່າຜູ້ໃດຊິມາຮັບເພິ່ນ. ຢ່າລືມກົດກະດິ່ງແຈ້ງເตืອນເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ
ເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບດີໆຈາກ
ເພື່ອວ່າບໍ່ພາດ
ສປປ ລາວເດີຄ່ະ.
ຄລິບດີໆຈາກ ສປປ ລາວ. ນ້ອງສາວມະນາວຄືນ້ອຍນາ ຊິເປັນຄົນເອົາຄລິບມາຝາກເນາະຈ້າ ວ່າຊິສວຍງາມບໍ່ ຫຼືວ່າຊິແນວໃດ. ໜ້ານີ້ເປັນໜ້າເຂົ້າໜ້າແລ້ງ ເຂົ້າໜ້າໜາວ ໜາວກໍຄືໜາວແບບໜາວສຸດໆເລີຍຈ້າ. ປະເທດລາວນີ້ໜາວສຸດໆອີ່ຫຼີເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເບິ່ງ ຖ້າຊົມນຳກັນຈ້າ.
ຄົນຢູ່ກໍສູ້ໆເດີ ຄົນຢູ່ <laughs> ໝົດສະພາບ ກັບເດີ.
ໄປແລ້ວເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ກຳລັງໄປເນາະຈ້າ. ເຂັນໄປ ເຂັນໄປໄວ້ໜ້າບ້ານ ແລ້ວກໍໄປອອກໄປຮ້ອງແທັກຊີເນາະຈ້າ. ໂອເຄ
ໄປເອີ້ນແທັກຊີກັນ
ໄປເອີ້ນແທັກຊີບາດນີ້. ມາແລ້ວຈ້າ ແທັກຊີກຳລັງມາເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ມາຮັບສາວນ້ອຍແລ້ວຈ້າ. ນີ້ເດີຈ້າ ມຸມໜ້າບ້ານເດີຈ້າ. ແທັກຊີກຳລັງຖອຍນະຈ້າ. ແທັກຊີບໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດຽວຄ່ອຍຈະ
ບໍ່ໄປຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຮ້ອງຄັນໃໝ່ມາບັດນີ້. ແທັກຊີເພິ່ນບໍ່ຮັບເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນວ່າເປັນຫຍັງເພິ່ນຄືບໍ່ຮັບ. ເພິ່ນຖອຍເຂົ້າມາແລ້ວເພິ່ນກໍຖອຍອອກໄປເນາະຈ້າ. ມາຮອດແລ້ວເພິ່ນກໍບໍ່ຮັບ ກໍຕ້ອງໄດ້ຮ້ອງລົດຄັນໃໝ່ເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ ເສົ້າໃຈ. <laughs> ຕອນນີ້ກະຮ້ອງແທັກຊີຄັນໃໝ່ມາເນາະຈ້າ ເພາະວ່າຄັນເມື່ອກີ້ເພິ່ນບໍ່ຮັບເນາະຈ້າ ກໍເລີຍຮ້ອງຄັນໃໝ່ມາແລ້ວຈ້າ. ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລົດຄັນທີສອງ ເປັນຜູ້ຍິງຂັບເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ ເປັນຜູ້ຍິງຂັບຈ້າ ຄັນທີສອງ. ດຽວກັບໄປບ້ານກໍຍົກກະສອບຂ້າວອີກທີໜຶ່ງ.
ໄປເລີຍນະມະຍົມ ຄິດເຖິງ ຄິດເຖິງເດືອນດຽວ.
ໂຊກດີ ເດີນທາງປອດໄພຈ້າ. ໄປແລ້ວ.
บ๊ายบาย มะยมนั่งรอนะคะ นั่งรอส่ง
อ๋อ อันนี้ตัด
จ้า น้องสาวกลับบ้าน ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อจ้า แท็กซี่เพิ่นก็ใจดีใจดีเด้อจ้า เพิ่นเป็นผู้หญิงเนาะจ้า ใจดีใจดีจ้า ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้า น้องสาวกลับบ้านขึ้นรถแท็กซี่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ไปส่งหมอชิตเนาะ มะนาวก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้า ขอกราบสวัสดีและกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนนะจ้า ที่แวะมาให้กำลังใจ ที่รับชมคลิปนะจ้า บ๊ายบายเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ